อ้าย อ้าย
ยังนี่
เจ้าคือบ่ฟ้าวไปไถหุ่นนาพี่ เดี๋ยวฝนมันก็ตกอีกดอกนี่ ผมว่านี่บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นล่ะมันสิตก ฟ้าวแหน่
โอ้ยนะ บ่ตกกับยามนี่นี่พูน ไปตกปลายฝนพุ่นผู้เฒ่าบ้านเฮา เพิ่นไปบาดัว
เอ้า เจ้าคือสิเชื่อผู้เฒ่าคักแท้เดี๋ยวนี้ ก็ฤดูนี้มันเป็นฤดูฝน ฝนคือสิบ่กล้าตกเดี๋ยวนี้ เบิ่งเปียง แหลกกาตาดอยู่ฟ้า ดำคึกมึงอยู่นั่นเบิ่งเปียง
แม่นมันสิแหลกกาดตาซ้ำยางกล้วยปานใดมันมาฮอดบ้านเฮามันก็เบยออกคือเก่าผู้เฒ่าบ้านเฮาน่ะเพิ่นไปบาไว้สร้างศาลาวัดตั่ว มึงเดี๋ยวโอ้บ่เสียผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเกิดก่อน
เดี๋ยว ผู้เฒ่าคือสิเกิดก่อนเด็กน้อยเด้อเนี่ย
เอ้า ก็เว้าอยู่นี่มึงเกิดก่อนผู้เฒ่าติเดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่าก็เคยเป็นเด็กน้อยมาก่อนเหรอวะ
แน่ บักนี่มันก็เว้ามั่วซั่วตัวเหลงผู้เฒ่าหยังสิมาเกิดรุ่นเด็กน้อยอันนี้แหม
เจ้านั่นล่ะเว้ามั่วซั่วตัวเหลงไปเองนี่ผู้เฒ่าน่ะเลาเคยเป็นเด็กน้อยมาก่อน ฉะนั้นแล้ว เด็กน้อยอะต้องเกิดก่อนผู้เฒ่า
โอ้ ผู้เฒ่านั่นล่ะเกิดก่อนน่ะ เกิดก่อนฮอดมึง
โอ้เด็กน้อยตัวเกิดก่อนนะพี่
ผู้เฒ่าก็ยังว่าผู้เฒ่าเกิดก่อน
เด็กน้อย
ก็ยังว่าผู้เฒ่าเกิดก่อน
บ่เด็กน้อยเกิดก่อน
ผู้เฒ่า
เด็กน้อย
บ่จังได๋ก็ผู้เฒ่าล่ะเกิดก่อนน่ะ
เอ้าข้อยว่าเด็กน้อยเกิดก่อนเอ้า
ผู้เฒ่าล่ะอวยกับมึงก็ยังว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเกิดก่อน
เด็กน้อย ผมว่าเด็กน้อยเกิดก่อน
ผู้เฒ่า
เด็กน้อยเองวะเอ้า
บ่ผู้เฒ่ายังเสียทั้งผู้เฒ่า
สมาเถียงแต่ เด็กน้อยเกิดก่อนอีหลีพี่
ผู้เฒ่าเกิดก่อน
เอ้าก่อนนั้นมันก็เป็นเด็กน้อยมาก่อนมันก็เด็กน้อยเกิดก่อน
ผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าน่ะผู้เฒ่าน่ะ
เด็กน้อยจังไดก็เด็กน้อยเกิดก่อน
ผู้เฒ่ากูว่าผู้เฒ่า
เด็กน้อยเกิดก่อน